ในหัวข้อที่ สิบหก นะคะ จะเป็นการพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะทางการเงิน แล้วก็งบกระแสเงินสดนะคะ ไปที่โปรแกรมค่ะ ไปที่หน้า FinGL นะคะ แล้วก็กดไปที่งบกำไรขาดทุน เลือกเป็นเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็กด Run ค่ะ กด Yes ค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวรายงานขึ้นมา กดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงบกำไรขาดทุนของเรานะคะ จะเห็นว่าเราติดลบอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท กลับไปที่โปรแกรมค่ะ อันต่อไปจะเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ เลือกเป็นเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็กด Run กด Yes ค่ะ กดตกลงค่ะ อันนี้จะเป็นงบฐานะการเงินนะคะ จะเห็นว่าเรามีสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทกับอีก ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์นะคะ ส่วนหนี้สินรวมก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบสอง บาทกับอีก แปดสิบ สตางค์ค่ะ รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือจะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กับอีก ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์ค่ะ กลับไปที่โปรแกรมนะคะ อันต่อไปจะเป็นงบกระแสเงินสดทางอ้อมนะคะ เลือกเป็นวันที่สามสิบ วันที่หนึ่งมกราคมนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ แล้วก็กดรันค่ะ กด yes ค่ะ กดตกลงค่ะ อันนี้จะเป็นงบกระแสเงินสดทางอ้อมนะคะ สรุปเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดปลายงวดก็คือจะติดลบอยู่ สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทกับอีก สิบเอ็ด สิบเอ็ด สตางค์นะคะ กลับไปที่โปรแกรมค่ะ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะกับการดูงบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะทางการเงิน แล้วก็งบกระแสเงินสดทางอ้อม